สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงเอ่อบ้านพักแล้วเด้อ บ้านพักหรือว่าภาษานอร์เวย์เพิ่นเอิ้นว่า ฮิตตะ ฮิตตะ หมายถึงบ้านพัก <laughs> มาถึงแล้วนี่นั่งแล้วเนี่ย มาถึงได้สักชั่วโมงแล้วล่ะ อืมแล้วก็ทำความสะอาดบ้านอะไรเสร็จก็ ออกไปเดินสำรวจนอกบ้าน เห็นแต่รอย ปลูกไอ้ต้นดอกไม้ไว้อะมันก็ไปเหยียบนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรน่าจะเป็นตัว เอ่อ เรนเดียร์อะไรนะที่ เก้งกวางอะ ตัวเล็กๆอะ ไม่เล็กหรอก ก็สูงอยู่เด้ล่ะ สูงเป็นเมตรอยู่นะ ที่เห็นนะนะเออ คือต่ำกว่าเมตรกับสูงกว่าเมตร <laughs> น่าจะเป็นพวกนั้นมากกว่าเข้ามา เข้ามาเนี่ย เดินแม้เดินเข้ามาแม้กระทั่งในนี้นะ เพราะว่ารั้วมัน รั้วต้นไม้ตรงนั้นมันเปิดตรงนี้มันก็เปิดเลย ไอ้ ป้าปลูกว่านสี่ทิศไว้นะ อาทิตย์ที่แล้วนะมาขุดซะ มาขุดซะหัวว่านสีทิศนะขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดเลย ฝ่าจะได้มาอีกทีก็แห้ง <laughs> คงไม่รอดหรอกดูแล้ว เออ คงไม่น่ารอด เออ แล้วก็ป้าก็ปลูกไอ้ต้นไม้ไว้อาทิตย์ที่แล้วต้นดอกไม้ไว้ตรง ตรงโน้นนะ ลอยเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ <laughs> รอยเท้าอ่ะ อืม เป็นจุก เป็นกระจุกกระจุกแบบเนี้ยคงจะหาอาหารเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีหรอกอาหารนะต้องไปหาในป่าก่อนแอปเปิลยังไม่ออกลูก <laughs> ใบยังไม่ออกเลย ก็ <coughs> มาถึงก็เหนื่อยเนาะ แต่ลุงแกก็มาถึงแกก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานเลย เลิกแล้ว ตอนนี้เลิกแล้วเลิกแล้ว เพราะว่า เออ เออ มันจะมีประตูอีกบานหนึ่งอะ ป้าเอาออกแต่จะไม่ใส่ใช่ไหม เพราะว่าประตูมันเยอะเกินอะบ้านเก่าอะเขาทำประตูไว้เยอะอะ ก็เลยว่าไม่ใส่ แต่คราวนี้ ว่าจะหาเป็นเป็นม่านที่แบบ บานพับอะ หน้าหนาวอะเวลาเวลาหน้าหนาวจะได้เปิด จะได้ปิดไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แอร์ความร้อนอะมันออกไปทางโน้น เออที่คุยกันไว้อะนะ ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แกก็เลย พอประตูออกมันก็จะมีรู เอ่อรูที่เขา ล็อกกุญแจ รูที่ใส่บานพับ แกงัดออกแล้วมันก็เป็นรู เขาก็จะเอายาแนวป้าก็เรียกไม่ค่อยถูก เอามาอุดซะก่อน หลังจากนั้นพอมันแห้งอาทิตย์ที่แล้วแกทำไปรอบแล้ว แกก็เอาเครื่องมาขัดให้มันเนียน อ่าคราวนี้มันไม่สวยหรือเปล่า เห็นเอามาทำใหม่อีกรอบนึง แล้วก็เอามาโปะอีกรอบนึง พรุ่งนี้คงจะได้ขัดอ่ะร้อยมันแห้งก่อนอะไรเงี้ย โอ้ย ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเดินทางเหนื่อยนะป้าเดินทาง เนี่ยนั่งนี่ก็ปวด ปวดก้นกบอะต้องบิดไปบิดมานั่งบนเก้าอี้ ถ้าจะหันหน้าไปหา ถ้าหันหน้าเข้าบ้านแล้ว แล้วหันออกไปหาตะวันเนี่ย มันจะมืดไหม น่าจะไม่สวยเอานะ แก่แล้วจะเดี๋ยวไม่สวย